สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของทฤษฎีบททวินามนะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้เนี่ยเราก็จะกล่าวถึงการกระจาย x บวก y ทั้งหมดกำลัง n เมื่อ x และ y เป็นจำนวนจริงใดๆ แล้วก็ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ซึ่งถ้าเราลองพิจารณา ให้หา x บวก y กำลังหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็จะได้ x บวก y ถูกไหม หรือให้หา x บวก y กำลังสองกำลังสามกำลังสี่หรือทั้งหมดกำลัง n เนี่ยเวลาเรากระจายเนี่ย ถ้ากำลังสองอ่ะ มันก็จะกระจายง่าย สามารถใช้กำลังสองสมบูรณ์ได้เลย ก็จะเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหม หรือถ้ากำลังสามเราก็ใช้กำลังสามสมบูรณ์ก็เป็นหน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังกำลังสองบวกหลังกำลังสามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นกำลังสี่เนี่ย มันก็จะเริ่มแบบ เฮ้ย ตัวเลขเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ หรือถ้าต้องการให้หา x บวก y กำลัง n มันก็คือการที่พวกเราเนี่ยจะต้องเอา x บวก y ทั้งหมดเนี่ยมาคูณกัน n วงเล็บ ใช่ไหม ดังนั้นถ้านักเรียนสังเกตจากด้านบนนะคะ การที่เราจะกระจาย x บวก y ทั้งหมดกำลัง n เนี่ย มันสามารถทำได้โดยการเลือก x หรือ y อย่างใดอย่างหนึ่งของแต่ละวงเล็บอะมาคูณกัน แล้วนำผลคูณที่ได้เนี่ยมาบวกกัน ยกตัวอย่างเช่น ครูจะเลือก เลือก y จากสองวงเล็บใดๆ ถ้าครูเลือก y จากสองวงเล็บใดๆเนี่ย ครูก็จะได้ ครูก็จะได้ว่า เวลาเลือก x มันก็จะได้เลือก x เนี่ยจาก n ลบสอง เพราะว่าทั้งหมดอะเรามีด้วยกัน n วงเล็บ ถ้าเลือก y สองวงเล็บก็ต้องเลือก x n ลบสองวงเล็บนะคะ จากสองวงเล็บที่เหลือ พอเราเลือก y จากสองวงเล็บใดๆ และก็เลือก x จาก n ลบสองวงเล็บที่เหลือเนี่ย เราก็จะได้พจน์ พจน์ที่เราต้องการเนี่ย ก็คืออย่างตัวเนี้ย อันเนี้ยคือเลือก y หนึ่ง แล้วเลือก x สาม พจน์ที่ได้มันก็จะกลายเป็น x กำลัง n ลบสอง แล้วก็ y กำลังสอง นะคะ ดังนั้นเนี่ยนักเรียน ในแต่ละพจน์ของการกระจาย x บวก y ทั้งหมดกำลัง n เนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปของการที่เราเนี่ย ทั้งหมดอะตอนนี้มี n วงเล็บใช่ไหม แล้วเราก็เลือกมา r เลือกมาสองวงเล็บตัวนี้ครูจะให้สองวงเล็บตัวนี้คือตัว r นะคะ ดังนั้นแต่ละพจน์ในการกระจายเนี่ยมันก็สามารถ มันก็จะอยู่ในรูปของ n เลือก r คูณกับ x กำลัง n ลบ r แล้วก็คูณกับ y กำลัง r นะคะ เราก็จะได้ว่าจะเห็นว่าสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง n ลบ r y กำลัง r เนี่ยมันก็จะเท่ากับ n เลือก r นั่นเองนะคะ ซึ่งจากวิธีการเลือกอย่างเงี้ยที่ครูอธิบายมาข้างต้นเนี่ยมันก็สามารถสรุปเป็นทฤษฎีได้ ก็คือว่า ถ้า x เป็นจำนวนจริง x กับ y เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ยเราจะได้ว่า x บวก y ทั้งหมดกำลัง n เนี่ย มันก็จะสามารถกระจายได้เป็น สามารถกระจายได้ก็คือว่า พจน์แรกเนี่ยมันก็จะได้เป็น n เลือกศูนย์ ก็คือไม่ได้เลือก y เลยแล้วก็ x กำลัง n พจน์ที่สองก็จะเป็น n เลือกหนึ่งคูณกับ x กำลัง n ลบหนึ่งคูณกับ y พจน์ถัดไปก็จะเป็น n เลือกสอง x กำลัง n ลบสองแล้วก็คูณกับ y ไปเรื่อยๆจนถึง n เลือก r คูณกับ x กำลัง n ลบ r แล้วก็คูณ y กำลัง r และก็ไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายก็คือ n เลือก n แล้วก็ y กำลัง n นะคะโดยที่เราจะเรียก n เลือก r ตัวเนี้ย โดยที่ r เป็นเริ่มตั้งแต่ศูนย์จนถึง n นะคะว่าสัมประสิทธวินาม ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ ตัวเนี้ยคือพจน์ที่หนึ่งใช่ไหม ตัวแรกตัวเนี้ยคือพจน์ที่หนึ่ง พจน์ที่สองพจน์ที่สาม ไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่ n สังเกตว่าถ้าครูต้องการหาพจน์ที่หนึ่งหรือเทอมที่หนึ่งเนี่ย มันก็สามารถเลือกได้โดยการ จะได้จะเลือกได้จะเท่ากับ n เลือก r คูณกับ x กำลัง n ลบ r คูณ y อ่าแล้วก็คูณกับ y กำลัง r อย่างอย่างเช่นตัวเนี้ย อันนี้คือพจน์ที่สามพจน์ที่สามก็จะกลายเป็น ตรงเนี้ยมันจะน้อยกว่าพจน์ไปหนึ่งแต้ม เห็นไหมคะ ถ้าพจน์ที่ n บวกหนึ่งมันก็คือเลือก r แล้วก็ x เนี่ยก็จะกำลังก็คือเอา n ลบ r y ก็คือกำลัง r ข้างล่างนะคะ แล้วเราก็จะเรียก n เลือก r ตัวนี้ว่าสัมประสิทธวินามของพจน์ที่ n พจน์ที่ r บวกหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น เราจะกระจาย สอง เอ็กซ์ ลบ y ทั้งหมดกำลังห้าโดยใช้ทฤษฎีบททวินาม มันก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบ y ทั้งหมดยกกำลังห้าเนี่ย ก็จะกลายเป็นห้าเลือกอะไรพจน์แรกห้าเลือกศูนย์ แล้วก็ตัวหน้าตัวหน้าก็คือ สอง เอ็กซ์ หนูก็ใช้ สอง เอ็กซ์ มาทั้งหมดกำลังอะไรคะ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังห้า บวกห้าเลือกหนึ่ง คูณด้วย พจน์ถัดไปก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังอะไร ให้เอาบนลบล่างจะได้กำลังของ x ก็จะได้เป็นกำลังสี่ แล้วก็ คูณกับลบ y กำลัง หนึ่ง แล้วก็บวกกับห้าเลือกสอง มันก็จะเลือกไปทั้งหมดจนถึงห้าเลือกห้า ก็จะเป็นห้าเลือกสองคูณกับ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังอะไรกำลังสาม ลบ y กำลังสอง บวกกับห้าเลือก สาม คูณกับ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง แล้วก็ลบ y ยกกำลังสาม แล้วก็บวกกับห้าเลือกสี่ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังหนึ่งแล้วก็ ลบ y กำลังสี่ แล้วก็บวกกับห้าเลือกห้า แล้วก็ลบ y กำลังอะไรกำลังห้า ก็จะกระจายทั้งหมดออกมาได้ทั้งหมดกี่พจน์ ห้าเอ้ยหกพจน์นะคะ กำลังห้าจะกระจายได้หก มันจะกระจายได้มากกว่าตัวกำลังของมันเลขชี้กำลังของมันอะหนึ่งพจน์นะคะ ส่วนที่เหลือนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะต้อง มาหากันห้าเลือกศูนย์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ห้าเลือกศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหมสองกำลังห้ามีค่าเท่ากับสามสิบสองตัวนี้จะได้ สามสิบสอง x กำลังห้า ถัดไป จะกลายเป็นห้าเลือกหนึ่งก็คือได้ห้า คูณกับ สองกำลังสี่ได้เท่าไหร่ลูก ได้ สิบหก x กำลังสี่ใช่ไหมคะแล้วก็คูณกับลบ y บวกกับห้าเลือกสองอ่ะอันนี้พวกเราก็ไปคิด ห้าเลือกสองได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็เป็นห้าแฟกส่วนอะไร n ลบ r แฟก r แฟกก็จะได้เป็นห้าแฟกส่วนสามแฟกสองแฟก ก็ตัดกันไปเหลือสี่คูณห้า แล้วส่วนด้วยสองก็จะได้เท่ากับสิบใช่ไหมตรงนี้ก็จะกลายเป็นสิบคูณกับสองกำลังสามได้แปด x กำลังสาม ลบ y กำลังสองผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ y กำลังสอง ห้าเลือกสาม ห้าเลือกสามกับห้าเลือกสองจะมีค่าเท่ากันใช่ไหมก็จะได้สิบเหมือนกันสองกับ สอง x กำลังสองก็จะได้เป็น สี่ x กำลังสอง แล้วก็คูณกับลบ y กำลังสาม ห้าเลือกสี่กับห้าเลือกหนึ่งจะมีค่าเท่ากันก็คือห้า คูณกับ สอง x แล้วก็คูณกับ y กำลังสี่ ห้าเลือกห้ามีค่าเท่ากับหนึ่ง ก็จะบวกกับลบ y กำลังห้า ผลลัพธ์ที่ได้ก็จับทั้งหมดมาคูณกันนะคะ มันเอ้ยจับแต่ละพจน์เนี่ย ตรงเนี้ยมาคูณกัน ก็จะได้เท่ากับ สามสิบสอง x กำลังห้าลบอะไร แปดสิบ x กำลังสี่ y แล้วก็ บวก แปดสิบ x กำลังสาม y กำลังสอง แล้วก็ลบกับ สี่สิบ x กำลังสอง y กำลังสาม บวก สิบ x y กำลังสี่ แล้วก็ลบกับ y กำลังห้า นะคะ เราก็จะสามารถ กระจาย สอง x ลบ y ทั้งหมดกำลังห้าออกมาได้ในรูปนี้ ถัดไปนักเรียนมาดูที่ตัวอย่างที่สองนะคะ ครูให้พวกเราเนี่ยกระจาย สอง x บวก สาม y อันนี้เป็น y กำลังสองนะ กระจาย สอง x บวก สาม y กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสี่ออกมาว่าจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เราก็สามารถใช้ทฤษฎีบททวินามได้ด้วย ทฤษฎีบททวินามก็คือเราก็จะเลือกไปทีละตัว ตัวแรกมันก็จะกลายเป็นสี่เลือกเท่าไหร่ สี่เลือกศูนย์ แล้วก็คูณกับตัวหน้า ก็คือ สอง x ทั้งหมดกำลังสี่ บวกกับ สี่เลือกหนึ่ง แล้วก็ สอง x ทั้งหมดกำลังสาม คูณกับ สาม y กำลังสอง ก็มองเนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวหน้า ตัวนี้เป็นตัวหลัง แล้วก็ได้อะไรอีก บวกกับ สี่เลือกสอง แล้วก็เอาตัวหน้ามาทำอะไร สอง x มากำลังสอง กำลังของ x กำลังของตัวหน้าเกิดจากบนลบล่าง ถัดไปก็จะได้เป็น สาม y กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง กำลังของ y คือกำลังของตัวล่าง เห็นไหม บวกกับ สี่เลือกสาม คูณกับ สอง x ทั้งหมดกำลังหนึ่งใช่ไหม กำลังหนึ่งก็ไม่เขียน แล้ว สาม y กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสาม แล้วก็บวกกับ สี่เลือกสี่ x ก็จะไม่มีกำลัง กำลังศูนย์กลายเป็นหนึ่งไม่เขียน แล้วก็ สาม y กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสี่นะคะ ที่เหลือเดี๋ยวอันนี้เราก็จะหาออกมา สี่เลือกศูนย์ได้หนึ่งใช่ไหมสองกำลังสี่ได้สิบหก ตรงนี้ก็จะได้พจน์แรกก็จะได้เป็น สิบหก x กำลังสี่ สี่เลือกหนึ่งได้สี่อ่ะ สอง x กำลังสามได้ แปด x กำลังสาม คูณกับ สาม y กำลังสอง สี่เลือกสองอ่ะพวกเราก็ไปหาสี่เลือกสองได้เท่าไหร่ก็ใช้สูตร ซี เอ็น อาร์ n fact ส่วน n ลบ r fact r fact ก็จะเป็น สี่ fact ส่วนสอง fact สอง fact ก็ตัดกันผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นสี่คูณสามส่วนด้วยสองได้เท่ากับเท่าไหร่ หก ใช่ไหม ถัดไป สอง x ทั้งหมดกำลังสองก็จะได้เป็น สี่ x กำลังสอง แล้วก็ได้เป็น เก้า y กำลังสี่ แล้วก็บวกกับสี่เลือกสามกับสี่เลือกหนึ่งมีค่าเท่ากันจะได้สี่ คูณ สอง x คูณกับ สาม y กำลังสองทั้งหมดกำลังสามได้เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด y กำลังหก ใช่ไหมคะสี่เลือกสี่ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งแล้วก็ข้างหลัง สามกำลังสี่ ก็ได้ แปดสิบเอ็ด y กำลังแปด ตัวหน้าพวกนี้เดี๋ยวเราก็เนี่ยพวกเนี้ยเดี๋ยวเราก็จับมารวมกันแล้วก็จะหา การกระจายออกมาได้ ข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบหก x กำลังสองบวก สี่คูณแปดคูณสาม ได้ เก้าสิบหก x กำลังสาม y กำลังสอง แล้วก็บวกกับ สองร้อยสิบหก x กำลังสองแล้วก็ y กำลังสี่ แล้วก็ตัวหลังอีกสี่คูณสองคูณยี่สิบเจ็ดได้เท่าไหร่ สองร้อยสิบหก x แล้วก็ y กำลังหก ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกกับ แปดสิบเอ็ด y กำลังแปด ก็จะได้การกระจายออกมาตอบ เวลาทำนะคะดูดีๆเนาะ มองตัวไหนเป็นตัวหน้ามองตัวไหนเป็นตัวหลังนะคะ ก็คือเวลาพวกพวกพวกหนูทำเนี่ย ก็มองดู เป็น x บวก y ทั้งหมดกำลัง n เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ เป็น n เลือก r แต่ละตัวก็จะกระจายมาได้เป็น x กำลัง n ลบ r แล้วก็ y กำลัง r โอเคไหมคะ มองเวลามองไปเจอโจทย์ไม่ว่าโจทย์จะยากยังไงก็แล้วแต่แหละมองเป็นตัวหน้ากับมองเป็นตัวหลังนะคะ ก็เลือกแต่ละตัวเริ่มตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงตัวสุดท้ายก็คือเลือก n และเป็นตัวหน้ายกกำลัง บนลบล่างแล้วก็ตัวหลังกำลังตัวล่าง โอเคเนาะแล้วก็จะมีแบบฝึกหัด ที่สิบสองนะคะ หน้าเจ็ดสิบเอ็ดข้อที่หนึ่งใหญ่ลองไปทำดู มีทั้งหมดสี่ข้อย่อย นะคะลองไปฝึกทำดู และเดี๋ยวคราวหน้าเรามาต่อกันที่ตัวอย่างที่สามนะคะ